ถึง ตัวศีลจริงๆ อย่าจำได้แต่สิกขาบท ที่ว่าตามพระนั้น อันนี้ก็เป็นแต่เพียงสุตตะ ได้ยินได้ฟังแล้วก็จดจำ ไม่ใช่ตัวศีลแท้ไม่สำเร็จเพียงความจำและเพียงว่าตาม ต้องมีจิตเจตนาละเว้น สิกขาบทที่เราสมาทานไปแล้วนั้น ข้อที่หนึ่งที่สองที่สาม คำแปลก็มีอยู่เราดูให้เข้าใจ ศีลเมื่อสรวมแล้วก็มารักษาตัวเรานี้เอง ถ้าหากว่าเราเป็นที่รักของเราแล้ว ควรรักษาตัวเราให้ดี ไม่ให้ กายของเราไปทำสิ่งที่ไม่สะอาด เป็นบาปอกุศลพระพุทธเจ้าอุปมาเหมือนกับของสกปรก ควรรังเกียจควรมีความละอาย เพราะฉะนั้นหิริโอตตัปปะนี่ เป็นธรรมของเทวดา พวกเทวดาเขาไม่ต้องรักษาศีลแบบเรา เพราะอะไรเขาเสวยผล แห่งบุญกุศลที่เขากระทำแล้ว ไม่มีใครลักขโมยใครไม่มีใครเบียดเบียนใคร เพราะฉะนั้นการรักษาศีลจึงเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับเราทั้งหลาย ผู้ต้องการความสงบและต้องการความสุขต้องการความบริสุทธิ์ เช่นปาณาติปาตาเวระมณีอทินนาทานาเวระมณีอพรหมจริยาเวระมณีสามข้อนี้รักษากาย ถ้าไม่รักษาล่วงเกินไปแล้วก็เป็นโทษเพราะเป็นความไม่ดี อันนี้เราก็ทราบในจิตในใจอยู่แล้วเป็นเรื่องที่ไม่ดีจริงๆเมื่อทำแล้ว มุสาวาทาเวรมณีนี่รักษาวาจา ในการพูด เมื่อพูดไม่ดีแล้วมันก็เป็นทุกข์เป็นโทษ เราคนพูดไม่ดีเนี่ยเราเป็นคนไม่ดีจริงๆ รักษากายรักษาวาจา เหล่านี้ พระพุทธเจ้าจึงจัดในข้อนี้เป็นอริยมรรค ข้อปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์ให้ได้ถึงความสุข ความสงบ เรียกรักษา สัมมาวาจาสัมมากัมมันโต วิกาล สุรา วิกาลโภ สองอย่างนี่รักษาลิ้นรักษาปาก ไม่ให้โลเลให้มีกฎเกณฑ์ ที่ให้ ทานมื้อเดียว ก็เพราะ เพื่อให้เราทั้งหลายได้ ไม่หลง เข้าใจว่า ความสุขนี้ เกิดขึ้นจาก การกินอย่างเดียว ถ้าความสุขได้กินแล้วความสุขเพียงพอแล้ว คนเราก็มีกินอยู่ทุกคนตลอดเวลา แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่มีความสุข เพราะเราไม่มีปัญญา ไม่มีสติในการรักษาระมัดระวังไปหลงไหลแต่ในรส เพราะฉะนั้นจึงให้สำรวมลิ้น ไม่เห็นแต่แก่อร็ดอร่อย เพื่อให้โอกาสให้เราได้ปฏิบัติให้ได้ความสงบความสุขในการภาวนา ในทางจิตใจ เพราะฉะนั้นการรักษาอุโบสถศีลนี้ ชื่อว่ารักษาอินทรีย์สังวรศีลด้วย เพราะจะต้องสำรวม กายสำรวมวาจาแล้วยังสำรวมลิ้น ยังสำรวมตา ไม่ให้ดู ฟ้อนรำต่างๆทำเพลงต่างๆซึ่งเป็นเหตุให้จิต เป็นอกุศลจิต ที่ไม่เป็นกุศล ให้สำรวมหูไม่ให้ฟังเสียงขับร้องเพลงต่างๆ ให้สำรวมจมูก ไม่ให้ย้อมทาโดยเครื่องของหอมต่างๆโดยการประดับอำนาจการตกแต่งให้หลงไหล เป็นเหตุให้เกิดความกำหนัดหลงไหลรักใคร่ ก่อกวนจิตใจทำให้จิตใจเศร้าหมอง อุจจาสยนมหาสำรวมกายในสัมผัสต่างๆไม่เห็นแก่หลับแก่นอน เห็นแต่แก่ความ สุขในการนอน เพื่อสร้างกำลังใจในการต่อสู้กับทุกข์บ้างให้เอาชนะทุกข์บ้าง สร้างกำลังใจ เอาความสุขในการที่จิตใจเข้มแข็ง ในสิ่งที่มากระทบ เพราะว่าเรา ไม่ใช่จะได้นอนเสมอไป เวลาเจ็บป่วยขึ้นมาแล้วมันนอนไม่ได้จิตของเรา เคยได้สุขจากการนอนเมื่อมันนอนไม่หลับแล้ว ความทุกข์ย่อมครอบงำจิตใจ ถ้าหากจิตใจได้อบรมต่อสู้กับสัมผัสที่ไม่ชอบ ที่ไม่ดีที่ก่อกวนอยู่ในจิตใจ แต่เราเคยเอาชนะเคยทำความสงบได้ ถึงเวลานั้นเวลาทุกข์ก่อกวนขึ้นมามันก็มีที่พึ่ง ที่ยึดเข้าไปสู่ความสงบได้ความสุข ทุกข์เหล่านั้นไม่สามารถครอบงำจิตใจของเราได้ นี่การอบรมการรักษาศีล ก็เพื่อให้เกิด กำลังในการที่จะ ให้ทำสมาธิเนี่ยศีลปริภาวิโตสมาธิมัตตโลโหติมหานิสังโส ท่านสมาธิปริภาวิตา ปัญญามหาพลาโหติมหานิสังสา สมาธิ ปัญญาเมื่อ สมาธิอบรมแล้วย่อมมีผลใหญ่อานิสงส์ใหญ่ จิตเมื่อปัญญาอบรมแล้วย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงสมะเดวะอเวมัจติ เพราะฉะนั้นการรักษาศีลเป็นบันไดเบื้องต้นเรียกอธิกัลยาณังงามในเบื้องต้นศีล ศีลเป็นผู้งามจริงๆถ้าสำรวมระวังรักษาแล้ว น่าเคารพน่านับถือ ไว้เนื้อเชื่อใจไม่เป็นภัยไปอยู่ที่ไหนไม่เป็นที่รังเกียจของบัณฑิตของชมนุมชนทั้งหลาย เป็นที่เคารพนับถือของผู้น้อยเป็นที่สักการะบูชา นี่อานิสงส์ของศีล มีความสุข ทั้งความสุขทั้งความเจริญในจิตในใจทั้งความเย็นใจ เป็นบันไดขั้นแรกเป็นมรรคในอริยสัจที่กำจัดทุกข์ด้วย สมาธิก็เป็นอริยสัจ ปัญญาก็เป็นอริยสัจ เป็นของจริงเป็นอริยมรรคอย่างประเสริฐ มรรคนี่แหละเป็นเครื่องชำระเครื่องประหารทุกขสมุทัย ให้หมดสิ้นไป เพราะฉะนั้นจึง เราทั้งหลายมีโอกาสดีโชคดีได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมให้สมบูรณ์บริบูรณ์ ตามทางของพระพุทธเจ้า เราควรทำด้วยความเคารพทำด้วยความเลื่อมใส ทำด้วยความพอใจปฏิบัตินั่ง ก็ทำด้วยให้มีฉันทะความพอใจในการปฏิบัติ อยู่ร่มไม้ใดให้เกิดความสุขในที่นั้นนั้นนั่งให้เป็นสุขด้วยความพอใจ แสดงความเย็นใจความพอใจที่เราได้รักษา เกิดฉันทะขึ้นมาเมื่อเห็นความสุขแล้วเกิดวิริยะ เหตุใดจึงต้องวิริยะ อันนี้เราต้องเข้าใจถ้าไม่มีความเพียรคอยสติคอยรักษาแล้ว อกุศลอันลามกมันจะเข้ามาก่อกวนอีก ถ้าไม่มีอะไรมาก่อกวนแล้วก็มันไม่ต้องอะไรถ้ากิเลสมันหมดแล้วเพราะกิเลสที่ยังเหลืออยู่ยังไม่หมด มันคอยจ้องคอยโอกาสมาก่อกวนเราอยู่เพราะฉะนั้นจึงจะต้องมีความเพียรพยายามรักษาดูแลต่อไปอีกไม่ใช่มันพ้นภัยแล้ว มันจากภายนอกยังมีอยู่หรือมันสร้างมาในจิตของจิตเองเนี่ยมัน เผลอวับขึ้นมาอกุศลที่มีอยู่ในจิตเนี่ยมันช่วยหาช่วงหาโอกาส มาก่อกวนจิตใจให้คิดในเรื่องที่ให้เกิดความฟุ้งซ่านความ ไม่สงบขึ้นมา มีปัญหาเลื่อนลอยขึ้นมาให้หลงให้ไหลขึ้นมา เลื่อนไหลไปข้างนอกไม่ให้เห็น สมุทัยเหตุให้ทุกข์เกิดเพื่อจะได้กำจัดมัน เพราะเหตุนั้น จึงจำเป็นจะต้องเจริญอิทธิบาทคือ วิริยะ คือจิตตะเอาใจฝักใฝ่ต้องมีวิมังสาคอยตรวจ อยู่ตลอดเวลาจนกว่าจะหมดสิ้น จิตสงบสนิทเต็มที่มันเบื่อหน่ายความเคลื่อนไหวของจิตแล้วทีนี้มันก็สบายแล้วทีนี้ คันจิตมันยอมรับอันนี้แหละ แต่ถ้าจิตยังมีสิ่งบีบบังคับจะต้อง คิดปรุงแต่งขึ้นมาแล้วเราจะต้องช่วยจิต เอาจิตตะเอาใจ ฝักใฝ่ ในการกระทำในการสร้างสติเพื่อไปช่วยจิตเองนั่นเอง เพราะเหตุนั้นเราทั้งหลายพยายามปฏิบัติรักษาศีลด้วยอิทธิบาทสมาธิด้วยอิทธิบาทเจริญปัญญาด้วยอิทธิบาท ถ้าเราเอาอิทธิบาทมาใช้อิทธิบาทก็เป็นชื่อของความสำเร็จ เป็นชื่อของอภินิหารอิทธิฤทธิ์มีอานุภาพมีอำนาจสามารถจะเอาชนะ ศัตรูของความสุขได้ เรายึด ความสุขได้มา เป็นฐานที่อยู่ของเราได้ไม่มีสิ่งใดมาก่อกวน เพราะฉะนั้นได้ยินได้ฟังแล้วจดจำให้ดีตั้งใจปฏิบัติตามจากนี้ไปตั้งใจรับพร